بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับ เรา อยู่ทางหน้าจอหรือเราได้ยินเสียงกันเป็นประจำเนี่ยนะก็อัลฮัมดุลิลลาห์ถือว่าเรายังได้ทำหน้าที่ของการเป็นมนุษยชาติเป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นก็คือว่าคนที่เรียนมาก็กลับมาทำหน้าที่ตับลีกบอกแล้วก็ดะวะห์เผยแผ่นะครับกับการเชิญชวนเรียกร้องสู่การปฏิบัติที่สอดคล้องกับสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาให้นะครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์ แล้วก็ผู้ฟังบางท่านอาจจะมีความรู้นะครับอยู่แล้วก็เป็นการฟังเพื่อเติมเต็มแล้วก็แบ่งปันกันนะครับเรามีเจตนาเพื่อจะให้วิถีชีวิตของเรานั้นอยู่บนหลักการ เราต้องนึกอย่างนี้ว่า ชีวิตของเราท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ถ้าเรา มีเพื่อนที่ห่างเหิน หรือออกห่างไกลจากเรื่องหลักการปฏิบัติในเรื่องของอิบาดะห์เช่นไปอยู่กับ นักการเมืองของมาอัฟนะครับก็คือนักการเมืองนักธุรกิจหรือว่าพ่อค้า ความคิดเราก็จะไปตามเขา ถ้าอยู่กับนักการเมืองเราก็จะคิดจะเรื่องการเมืองถ้าอยู่กับนักธุรกิจเราก็คิดจะรวยอย่างเดียวแต่เวลาเราอยู่กับนักปฏิบัติคนที่อยู่กับอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็คิดว่าของเราถูกไหมของเราใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ย วันนี้เราก็จึงต้องถามตัวเองว่า เราไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะอยู่กับกลุ่มไหนใน24ชั่วโมงเพราะวิถีชีวิตของเรานั้นเราต้องอยู่กับคนหลากหลายแล้วก็อย่าง มากมายนะครับแต่ว่าต้องบอกกับตัวเราเองเสมอว่าเราต้องอยู่กับหลักการของศาสนาด้วยในหนึ่งวันก็ควรที่จะมีเวลากับการฟังเพิ่มเติมเติมเต็มนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตนำหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านได้บอกกับเราว่ามะยูริดิลลาฮูบิคอยรอนยุฟักกิฮุฟิดดีน มะยูริดิลลาฮูบิคอยรอนใครก็ตามที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ที่จะให้เขาได้พบได้รับกับสิ่งที่ดีงาม ยุฟักกิฮุฟิดดีนอัลลอฮ์จะให้เขาเข้าใจในศาสนา จะให้เขาเข้าใจในเรื่องของศาสนาวันนี้สิ่งที่ใกล้ตัวเราสุดเลย แล้วก็เป็นเรื่องที่บอกว่าถ้าในชั้นเรียนเราก็สามารถที่จะอธิบายและเราก็สอนได้ แต่ถ้าเป็นทางสื่อกับการที่เราไม่ได้อยู่ในชั้นเรียนแต่การให้ความรู้ในยุคสังคมปัจจุบันนะครับก็บางคนก็อยู่คนละจังหวัดบางคนก็อยู่คนละภาคเราก็บอกว่าห้องเรียนของเราห้องหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นทางเฟซหรือทางเพจก็สามารถที่จะเป็นห้องเรียนแต่ว่าการฟังมันไม่ได้มีการถามตอบกลับมานะครับเราก็จึงต้องพยายามทำยังไงที่จะสื่อสารแล้วก็พูดให้ผู้ฟังผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจง่ายที่สุด ท่านคิดว่าวันนี้ผมจะพูดเรื่องอะไรที่ใกล้ตัวที่สุด และก็เป็นเรื่องที่เราจะไม่ค่อยได้ยินใครพูดเท่าไหร่ และถามว่าเป็นปัญหาไหมเป็นปัญหาของในแต่ละคนเหมือนกันสำหรับคนที่แยกแยะไม่ได้นะครับก็วันนี้ขออนุญาตอย่างนี้นะครับก็คือเป็น เรื่องที่เราจะเรียนในวิชากฎหมายวิชาฟิกเนี่ย ก็จะอยู่ในบทต้นๆเลยของในหนังสือวิชาฟิกก็คือสิ่งที่ออกมาจากอวัยวะเพศ สิ่งที่ออกมาจากอวัยวะเพศที่จะเป็นปัญหานะครับกับสิ่งที่ออกมาจากอวัยวะเพศที่เราจะได้ยินเป็นประจำก็คือปัสสาวะ อันนั้นเดี๋ยวเราพูดกันตอนที่2แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกในประเด็นที่บอกว่า วันนี้สิ่งที่ออกมาจากอวัยวะเพศของผู้ชายนะ มันจะมีคำว่าน้ำวดี น้ำมาซี น้ำมณี เอาชื่อก่อน3ชื่อเนี่ย เราเคยได้ยินเราเคยได้ฟังหรือไม่ แล้วชื่อทั้ง3ชื่อลักษณะของเขามีอย่างไงแล้วต่างกันอย่างไร เราจะมาคุยเรื่องของลักษณะแล้วก็สภาพที่จะมีการขับเคลื่อนออกมาเนี่ยเมื่อไหร่ เรื่องเมื่อออกมาแล้วฮุกกลมของแต่ละชื่อเนี่ยจะมีบทบัญญัติกำหนดไว้อย่างไร นี่แหละที่บอกว่าถ้าเราแยกไม่ออก เราไม่สามารถที่จำแนกได้ระหว่าง3ประเภทเนี่ย ปัญหามันจะเกิดขึ้นกับเราทำไมถึงเป็นปัญหาเพราะเราจะต้องไปสู่การทำอามัลอิบาดะห์ ถ้าเราให้ข้อบัญญัติตัดสินไม่ถูกเพราะเราไม่รู้เนี่ย เราจะไปอาบน้ำละหมาดไหมเราจะไปอาบน้ำยกหะดัษอาบน้ำญะนาบะห์ไหมนะครับเรารู้แหละการอาบน้ำญะนาบะห์อาบยังไงแต่เวลาสามน้ำเนี่ยออกมาเวลามันต่างกันแล้วเราจะทำยังไงนะครับอันนี้ต้องเตือนผู้พูดและผู้ฟังว่าเราต้องมีเจตนาว่าผมมีเจตนาเพื่อจะให้ความรู้กับคนที่ยังไม่รู้ ท่านผู้ฟังที่รู้แล้วก็ต้องทำใจแล้วก็บอกว่าเพื่อให้ลูกหลานเราที่ยังไม่รู้ได้รู้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ลามกไม่ได้เป็นสิ่งที่หยาบคาย แต่เพื่อเป็นการให้ความกระจ่างกับเด็กที่กำลังจะเติบโตว่าวันนี้เขาแยกแยะได้หรือไม่นะครับน้ำที่หนึ่ง น้ำวดี น้ำวดีก็คือผมขออนุญาตเป็นภาษาไทยแบบสรุปเลยนะสั้นๆก็คือว่า ผู้ชายถ้าหากว่าปัสสาวะแล้ว ผู้ชายที่เวลาทำงานเหนื่อยๆออกกำลังกายเหนื่อยๆแล้วมีน้ำที่เหมือนคล้ายๆว่าเล็ดออกมาเนี่ย แล้วมันไม่ใช่ปัสสาวะที่ออกมาเยอะเหมือนกับคล้ายๆเวลาเราปวดปัสสาวะ แต่น้ำนั้นออกมาก็คือหลังจากสภาพที่อะไรครับเราอาจจะมี การทำงานที่เหน็ดเหนื่อยการออกกำลังกายที่เหน็ดเหนื่อยแล้วมันเหมือนกับเล็ดออกมาเนี่ย น้ำนั้นเรียกว่าน้ำวดี น้ำที่หนึ่งก็คือจะเป็นน้ำใสๆเหมือนกับปัสสาวะแหละแต่ไม่ได้เยอะเหมือนปัสสาวะอันเนี้ยน้ำที่หนึ่งนะครับ น้ำที่สองคือน้ำมาซี มะซี มะซีคือน้ำอะไร น้ำถ้า ออกมาแล้วและมีลักษณะจะเหนียว เหนียวนะครับต่างจากปัสสาวะ ต่างจากน้ำวดี มันออกมาจากที่เดียวกัน แต่น้ำนั้นจะเหนียวเหนียวแล้วก็คือใส ถ้าจะเรียกอีกคำหนึ่งที่เขาใช้กันก็คือว่าเหมือนกับมีความรู้สึกทางเพศ เหมือนกับน้ำนั้นจะออกมาก่อนที่จะมีน้ำอสุจิออกมา ผู้ชาย นะครับที่มีอะไรกับการที่จะเปิดรูปนั้นรูปนี้ดูผู้ชายกับการที่จะจินตนาการผู้ชายที่จะเห็นกับสิ่งที่เย้ายวนยั่วยุเนี่ย แล้วมันมีความรู้สึกทางเพศขึ้นมาแล้วมีน้ำนั้นออกมาน้ำนั้นจะใสแล้วเหนียวเราจึงเรียกน้ำนั้นในภาษาเป็นทางการว่าน้ำหล่อลื่น น้ำเนี่ยเขาจึงเรียกว่าน้ำมาซี สองน้ำแล้วนะ น้ำที่สามคือน้ำมณี น้ำมณีคือน้ำอะไร น้ำที่ผู้ชายที่ขณะมีเพศสัมพันธ์ ผู้ชายที่ขณะมีการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองวะลียาซุบิลละหรือทำยังไงก็ได้แล้วมันถึงจุดสุดยอดภาษาที่เขาเรียกกัน แล้วมีน้ำนั้นออกมาน้ำนั้นจะข้น ขาวข้น แล้วก็มีลักษณะที่อาจจะบอกว่าออกถึงตอนที่มีความรู้สึกถึง จุดที่ไปถึงในเรื่องของอะไรครับสำเร็จความใคร่ น้ำนั้นเรียกว่าน้ำมณี ชื่อสามชื่อ เวลาและบริบทของเขาต่างกัน หนึ่งวดี น้ำใสๆสองมาซีน้ำหล่อลื่น สามมณีน้ำอสุจิที่เราเรียกกัน ได้ชื่อแล้ว รู้แล้วลักษณะคราวนี้ฮุกกลมแหละที่ผมบอกว่าเราจะมาสู่กระบวนการของการนำไปสู่การปฏิบัติ ถ้าเราสับสนและเราตอบไม่ถูกเราทำไม่ถูกปัญหามันก็เกิดมาก็คือว่าเราต้องอาบน้ำละหมาดไหมเราต้องล้างที่เป็นนยิสไหม ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วเราทำผิดบางทีมันก็เกินเขาเรียก error หรือบางทีมันทำไม่ถูกก็แสดงว่าไม่สมบูรณ์จะไปมีผลกับการที่เราจะไปละหมาด มันไปมีผลกับการที่จะเราไปสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น ทีละน้ำ น้ำที่หนึ่งก็คือน้ำวดีเนี่ย น้ำวดีถ้ามันออกมา สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติก็คือเราจะต้องถือว่าน้ำนั้นเหมือนกับปัสสาวะ ถ้ามันไปเปื้อนกางเกงในกางเกงในก็เป็นนยิส ถ้าหากว่ามันเปื้อนกางเกงกางเกงก็เป็นนยิส ก็คือวิธีทำความสะอาดก็คืออะไรครับฮุกกลมข้อบัญญัติก็คือต้องล้าง แล้วทำความสะอาด และถ้าท่านจะไปละหมาดถ้าเป็นกางเกงเปื้อนท่านก็ต้องเอากางเกงนั้นออก แล้วท่านก็ต้องไปอะไรครับไปอาบ น้ำละหมาดเพื่อไปสู่การละหมาด ไม่ต้องอาบน้ำยกหะดัษใหญ่ ก็คือฮุกกลมเหมือนกับปัสสาวะ ก็คือเป็นนยิส ต้องล้างต้องทำความสะอาดไปอาบน้ำละหมาด อันนี้น้ำวาดี น้ำมาซี ที่เรียกว่าน้ำหล่อลื่นสั้นๆน้ำหล่อลื่นก็คือน้ำมาซีนั้นฮุกกลมก็คือเป็นนยิสเหมือนกัน เมื่อเป็นนยิสฮุกกลมก็คือต้องล้าง แล้วก็ทำความสะอาด แล้วถ้าผู้ที่มีน้ำมาซีออกถ้าต้องการจะไปละหมาดก็เพียงแต่ไปล้างแล้วก็ไปอาบน้ำละหมาดก็ไปละหมาดได้น้ำนั้นเรียกว่าน้ำมาซี สองแล้วนะครับน้ำที่สาม สำหรับคนที่แต่งงานถ้าสมมุติว่าน้ำมณี อาจจะไปโดนหรือเปื้อนกับผ้า น้ำมณีไม่เป็นนยิส ถ้าน้ำมณีอสุจิไปเปื้อนที่ผ้าเปื้อนที่ ผ้าปูที่นอนไม่ต้องเอาไปซัก เพราะในยุคของที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติได้กระทำไว้ให้เป็นแบบอย่างเราก็คือรอซูลุลลอฮ์ใช้เหมือนนิ้วขูดรอยแห้งที่มันติดอยู่ที่ผ้าที่ชุดที่ท่านใส่เนี่ย แล้วก็คือสะกิดให้มันเป็นรอยให้หลุดไปแล้วก็ไปสู่การละหมาดฮุกกลมของ วิชาฟิกก็คือบ่งให้เห็นว่าน้ำอสุจิที่ติดอยู่ที่เสื้อผ้ารอซูลุลลอฮ์ก็ยังใช้นิ้วขูดแล้วก็อะไรครับไปละหมาดในชุดนั้นก็แสดงว่าน้ำอสุจิไม่เป็นนยิส เมื่อน้ำอสุจิไม่เป็นนยิส หนึ่งนะครับไม่เป็น เราก็ไม่ต้องไปล้าง เราก็ไม่ต้องไปทำความสะอาดกับเสื้อผ้าที่อาจจะติด หรือผ้าปูที่นอนที่จะติดแต่ คนที่มีน้ำอสุจิต้องไปอาบน้ำญะนาบะห์อาบน้ำยกหะดัษใหญ่ คนละเรื่องกันเห็นไหมครับทำวาดีกับมาซีเป็นนยิสต้องล้างถ้าจะละหมาดต้องไปอาบน้ำละหมาด แต่ถ้ามานีไม่เป็นนยิส ไม่ต้องล้างแต่ถ้าจะไปละหมาดต้องไปอาบน้ำยกหะดัษใหญ่ แล้วก็น้ำวาดีกับมาซีก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือไปทำความสะอาด หลังจากที่อะไรครับมันเปื้อนหรือมันอะไรก็ตามแต่ถ้ามานี ถ้าหากว่าท่านมี มันออกมาในตอนกลางคืนแล้วถามว่าจะนอนต่อแล้วไม่ไปล้างได้ไหมท่านก็นอนต่อได้ เพราะมันไม่เป็นนยิสมันจะไปเปื้อนตรงไหนไปโดนตรงไหนก็ถือว่าที่นอนของเรานั้นไม่เป็นนยิส แล้วก็อะไรครับท่านจะไปล้างพวกนี้ท่านจะไปอาบน้ำตอนเช้าพรุ่งนี้ก่อนละหมาดซุบฮีก็ทำได้อันนี้แหละคือสิ่งที่วันนี้เคยนำมาสอนในชั้นเรียน ในวิชาหะดีษในเรื่องของฮุกกลมของสิ่งที่ออกมาจากปัสสาวะเนี่ย เด็กจำนวนมากที่เป็นวัยรุ่นไม่รู้ เป้าหมายของการพูดคุยวันนี้ก็คือเพื่อต้องการจะเตือน ให้กับเด็กๆเยาวชน เพื่อต้องการให้กับผู้ปกครองได้บอกกับลูกหลานของเราว่าน้ำอันไหนเป็นอย่างไรแล้วก็เป็นอย่างไรเพราะบางครั้งผู้ชายจะไปสอนทั้งหมดกับสุภาพสตรีมุสลิมะบางทีมันก็เป็นเรื่องเขินอาย แต่ในเรื่องของศาสนาและฮายะฟิดดีนไม่มีความอายในเรื่องของศาสนาไม่ใช่เป็นเรื่องทะลึ่งหยาบโลนแต่ในเรื่องของการเพื่อความเข้าใจกับการดำเนินชีวิตเราก็ต้องสอนแล้วก็ต้องบอกกันนะครับเป้าหมายก็คือขออัลลอฮ์ทรงฮิดายะห์ ให้ผู้ฟังที่เป็นสุภาพสตรีเป็นแม่ ได้กลับไปบอกลูกสาวแล้วก็เพื่อเป็นการพูดคุยกันผู้หญิงบางเรื่องก็ควรจะคุยกับของผู้หญิง และก็ถ้าหากว่าผู้ชายก็มีหน้าที่ที่จะบอกเพราะในสังคมบางครั้งผู้หญิงก็อาจจะ มีคนที่เรียนรู้ในหมู่บ้านบางหมู่บ้านอาจจะน้อย การถามบางทีก็ต้องถามกับครูผู้รู้ที่เป็นผู้ชาย การตอบบางทีมันก็ตอบแบบได้ไม่หมดนะครับแต่อันนี้เป็นพื้นฐานก่อนถ้ามีอะไรที่สงสัย ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ขออนุญาตให้ไปเติมเต็มจากคนที่เป็นแม่จากคนที่เป็นป้าจากคนที่เป็นพี่สาวนะครับเพื่ออะไร เพื่อเป้าหมายของการที่จะแยกได้ว่าอันไหนเป็นนะยิสอันไหนไม่เป็นนะยิสเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ไปสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ถูกต้องก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องการที่จะให้เกิดความเข้าใจเพื่อไปสู่การปฏิบัติแล้วก็เข้าใจอย่างถูกต้องครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์